ฮาน่า เชื่อ หนิง ปณิตา รับมือมรสุมชีวิตได้ ไม่กดดันคนอวย ฮิวโก้ สามีดีเด่น ฮาน่าขีดกลางทัศนาวลัย จักรพงษ์เชื่อเพื่อนสนิท หนิงขีดกลางปณิตา ธรรมวัฒนะ รับมือมรสุมชีวิตได้ บอกอีกฝ่ายเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น บอกเป็นช่วงเวลาให้กำลังใจ หนิง ไม่ใช่อวยสามีตน ฮิวโก้ลั่นไม่กดดัน แต่ยังเพิ่งตัดสินอะไร ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ หนิง ปณิตา ขอบคุณทุกกำลังใจ รับไม่ได้เข้มแข็ง เคยผ่านความกลัวกว่าจะยอมรับได้ หนิง ปณิตา เปิดใจเหนื่อยชีวิตคู่ รอเคลียร์ จิน ลั่นชัยสิทธิ์เมียหลวงฟ้องบุคคลที่สาม เป็นคู่เพื่อนซีที่ต้องออกงานด้วยกัน ฮาน่าขีดกลางทัศนาวลัย จักรพงษ์และหนิงขีดกลางปณิตา ธรรมวัฒนะ แต่เนื่องด้วย หนิงไม่สามารถมาร่วมงานดังกล่าวด้วยได้ ซึ่งฮาน่าเผยถึงเพื่อนสนิทว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนเสมอ ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ซึ่งถือว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดี ไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องเครียดเพราะที่ผ่านมาก็เจอมรสุมมาเยอะแล้ว ส่วนที่ทางสามีของตนเองอย่างฮิวโก้ขีดกลางจุลจักร จักรพงษ์จนถึงทุกวันนี้ก็ยังถูกอวยยศให้เป็นสามีดีเด่นอยู่เลยนั้น ก็ไม่กดดัน แต่ถ้ายังไม่ตายจากกันก็อย่าเพิ่งไปตัดสิน อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว